สปอยภาพยนตร์เรื่อง ธุรกิจนี้มีเธอคนเดียว พลอยกลับจากอเมริกาด้วยความเป็นห่วงพ่อที่กำลังป่วย พลอยเองก็ไม่มีเงินพอที่จะจ่ายค่ารักษาพ่อ แต่พ่อเองก็ดีขึ้นมากแล้ว พ่อจึงออกไปทำงานเอง เพราะเศรษฐกิจที่กรุงเทพแย่มาก แต่พลอยผู้เป็นลูกก็ไม่ยอมให้พ่อที่ยังไม่หายป่วยดี กลับไปทำงาน เธอจึงบอกกับพ่อว่า เธอจะกลับไปทำงานที่อเมริกา โดยมีเจ้ หรือแพรวพี่สาวของพลอย อาสาไปส่ง และไปอยู่เป็นเพื่อนพลอย1วัน หลังจากที่พลอยทำงานได้ไม่นาน ธุรกิจที่อเมริกาก็ค่อยๆแย่ลง ธุรกิจที่ไทยเองก็แย่ลงเรื่อยๆเหมือนกัน พ่อเองก็เริ่มป่วยหนักอีกครั้ง พลอยก็เจอปัญหาทั้งธุรกิจ หนี้สิน หรือเศรษฐกิจที่ไทย แต่เธอมีเพื่อนคนหนึ่งเป็นนักธุรกิจ ซึ่งรุ่นพี่ของเธอเคยแนะนำให้รู้จัก ชื่อว่าคุณสิงห์ธร มาช่วยเรื่องหนี้สิน และให้พลอยทำงานเป็นการแลกเปลี่ยน แต่แพรวไม่ชอบที่น้องสาวต้องทำงานในบริษัทที่ไม่อยากทำงาน จึงเรียกคุณสินธรมาคุยกับเธอ วินาทีที่คุณสินธรได้มองตากับแพรว เขาก็ตกหลุมรักแพรวทันที วันต่อมาในขณะที่แพรวกับพลอยเที่ยวอยู่ที่อควาเรียม ก็บังเอิญเจอกับคุณศิลป์ที่ห้องน้ำ คุณศิลป์จึงถือโอกาสพาคุณแพรวไปเดินเล่นและคุยกันทำความรู้จักกันให้มากขึ้น จนแพรวรู้ว่าคุณศิลป์ไม่ได้ไม่ดีแบบที่ตนคิด จนในที่สุดทั้งคู่ก็ได้ตกลงเป็นแฟนกัน แล้วก็ได้แต่งงานและมีลูกกัน ทั้งสองคนได้ตั้งชื่อลูกว่าเอวา แพรวได้เชิญพลอยจากอเมริกาและเชิญพ่อมาร่วมงานวันเกิดของเอวาด้วยกัน และทุกคนก็อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข